ปลากัดไทยแม่งจะหายไปคนไทยแม่งจะไม่เอาแล้ว
คือ เราจะ สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันใช้ความพยายามใช้ความอดทนความตั้งใจเยอะ
อืมไอ้เหี้ยกูชอบตัวนี้
ถ้วยใบนี้ใช้คำว่าสวยที่สุดในโลกได้ไหม
อ่าโอเคครับ วันนี้เรามาเปิดกันที่เป็นที่ร้านปลากัดเนาะเพราะว่าวันนี้มันจะมีงานประกวดปลากัดที่ห้างบิ๊กจตุจักรครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ร้านบีเบต้าร้านพี่เปิ้ลที่เราเคยมาซื้อปลาละ
อืมมาดูว่าตลาดปลาตอนนี้เป็นไงบ้างในปลากัดนะ
ใช่ใช่
ว่ามีปลาสวยๆแค่ไหนอะไรยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน อืม
ถ้าถ้าถ้าร้านร้านพี่บีนี่ก็จะเด่นปลากัดป่านะ
อืมปลากัดป่าสวยหลายตัวเลยมีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบแฟนเป็นปลากัดแฟนซีป่ะเขาเรียกปลากัดแฟนซีป่ะ
อืม เออเป็นป่าแบบป่าพัฒนาเขาเรียกป่าพัฒนา
ป่าแฟนซีอืมป่าพัฒนาอืม
แต่ว่า
สวยๆหลายตัว
ตอนนี้กูถูกใจไอ้ตัวกาแล็กซี่เนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ป่าพัฒนานะอันนี้อันนี้ปลากัดสวยงาม
ใช่ใช่เป็นแฟนซี
แต่สวยสวยมาก
เมื่อก่อนมันมันแพงแต่มันแพงมากเลยนะ
เออ แพง
อันนี้ก็เป็นปลากัดป่า เรียกปลาป่าจีนครับหรือว่าหรือเขาเรียกมันว่าไงตัวเนี้ย
เออเราเราเรียกเป็นเอเลี่ยนหางยาว
เอเลี่ยนหางยาว
อ๋อ มันถือเป็นสายพัฒนาไหมหรือว่าดั้งเดิมเป็นพัฒนาอืม
อ่า อ๋อเป็นพัฒนาเลยค่ะเป็นตัวนี้ตัวพัฒนา
อ่าอ่าอ่าเพราะว่ามันเคลือบแบบทั้งหมดเลยนะ
ใช่ใช่
เคยเห็นแต่เอเลี่ยนที่มันเป็นฟอร์มแบบปลากัดป่าหางมันไม่ได้ยาวเป็นพู่เหมือนปลากัดจีน
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืมอันนี้ของทางฟาร์มพี่เปิ้ลพอเอง
ใช่ค่ะนี่เป็นเป็นที่เพาะเองแฟนเป็นคนเพาะ
เพาะเองเพาะเอง
อ๋อ
อืม
ครั้งที่แล้วผมมาเห็นเป็นไอตัวปลาป่าที่มันเป็นแบบแค่ตัวดำแล้วก็เคลือบหน้าอย่างเดียวอันนี้คือซามูไรใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ซามูไรเอเลี่ยน
อ๋อ
ปลาสายนี้มันติดยากเพาะยากแล้วก็ติด
อืม
น้อยแล้วก็รอดยาก
อืม
ปลามันข้ามสายเลือดมันยังย่อย
อืม
คือ เราจะ สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันใช้ความพยายามใช้ความอดทนความตั้งใจเยอะ
อืม อืมอืมอืม
แต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ทำตามกันมาคือเอาตัวที่เราได้เนี่ยก็ไป
อืม
ประกบเพาะเอาจำนวนขาย
อืม อืม
มันก็ทำให้กลไกตลาดที่มันพยายามแข่งกันมันก็ลงเร็ว
อืม
อย่างเมื่อก่อนฮาร์ฟมูลที่เราเห็นเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนตัวละหมื่นห้านะ
ต้อง
ประกาศส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากประเทศไทยเพราะนั้นมาตรฐานถ้าเริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นจากที่ประเทศไทย
อ่า อืมอืมเขาก็เลยต้องมาที่นี่
ซึ่ง ใช่ใช่เพราะนั้นก็เหมือนกับมวยไทยที่อ่ะมันเกิดจากประเทศไทยอย่างวันวันแชมเปี้ยนเนี่ยเขาเอาไปจัดปุ๊บก็ปรับปรับ
อืม อ่าผมนึกออกละ อ่า อ๋อ
นิดหน่อยให้มันเหมาะสมแล้วเขาทำให้ดังกว่าเรา
นึกออกละ อืม
คือเป็น ไอ บี ซี
อืม พอเปรียบเทียบอย่างงี้เข้าใจเลย
อ่าอ่าอย่าง ก็เหมือนประกาศป่าคนไทยแน่นอนเพราะมันแหล่งกำเนิดประเทศไทยทั้งนั้นแต่คราวนี้เขาจะไปเอาปรับกติกาการแข่งขันก็เป็นเรื่องของเขาเขาปรับ
อืมอืม อืม อย่างนี้ปลากัดน่าจะไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าแบบเขาก็สนับสนุนกันน่าดูนะทางสมาคม
ประกาศไปได้เรื่อยๆไหมคำถามนี้ดีนะแต่ผมว่ามันไปได้ยาวเลยคือผมชอบประกาศตั้งแต่ผมเรียนนะ
อืม อ่า
ตั้งแต่เด็กๆปัจจุบันมันก็ยังอยู่ตั้งแต่ปีสี่สิบผมจบทำงานใหม่ๆเจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ตอนนั้นประกาศแพงมาก
อืม ตอนนี้ก็ยัง อ่า อืม
ผมก็มาเปิดร้านเมื่อสิบกว่าสิบห้าสิบหกปีก่อนประกาศวันหนึ่งขายได้เป็นแสน
โอ้โห
เคยเดือนหนึ่งเป็นแสนนี่ปกติเมื่อก่อนนะเพราะว่าตัวเป็นหมื่นแล้ว
เมื่อก่อน อืมอืมอืม
บางวันมาเขาเหมาปุ๊บปุ๊บทีเดียวหมดเลย
อืม
มันจังหวะมันดีจริงๆแล้ว
เมื่อก่อนมันยังไม่มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อก่อนไม่มีออนไลน์แล้วแถมงานประกวดก็ไม่เยอะงานใหญ่ๆมีไม่กี่งานแต่ตอนนี้งานมันเยอะมาก
เออ ครับ ครับ
ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์
ครับ
เยอะแยะไปหมดช่องทางการจำหน่ายก็เยอะ
เอื้อกัน
แต่เรื่องการค้าคนไทยไม่เก่งตัดราคากันเละเทะ
อืม อืม
มันจะทำให้ตลาดมันลงเร็วแล้วคราวนี้มันก็หมดตัวเล่นเร็ว คนก็มานั่งคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาใหม่แต่ในมองในในมุมนึงมันก็เป็นเรื่องการพัฒนาพันธุ์ที่มันเร็วขึ้นนะ
อืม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 
เพราะปลาที่ประหลาดประหลาดเกิดจากประเทศไทยเยอะมาก
อืมอืมอืมเพราะเรา
คนไทยเนี่ยนำ
อืม เพราะเราแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่มันมันเป็นการหนีตลาดอะ
หนีตลาดเออ
นำตลาดนำตลาด
ตัวนี้ตัวนี้เหมือน เหมือน เหมือนแฟชั่นเลยนะ
ใช่
แบบตัวนี้แบบไอ้คนแม่งเล่นจนแบบไอ้นี่ละ เดี๋ยวทำสีใหม่รอเลย อะไรอย่างงี้
ประกาศมันหลากครับแล้วแต่ไอเดียเลยบางบางอย่างเนี่ยเราไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมันจะทำอย่างนี้ได้แต่พอเราเห็นปุ๊บเกิดไอเดียขึ้นมาเลยอย่างบางทีคุณทำปลาปลา
อืม อืม อันนี้อืม
ปลาใต้ธรรมดาเนี่ยคุณลองทำให้มันแบบเป็นลอกเป็นซามูไรดูสิ
อืม อืม
คำเนี้ยมันก็ต่างแล้วนะมันก็ต่างจากปลาหม้อแล้วมันจะเป็นปลาป่าอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว
อืม อืมอืม
คุณลองทำมหาชัยให้มันเป็นซามูไรดูสิเห็นป่ะเพราะฉะนั้นไอเดียมันเยอะมากนะเพียงแต่
อืม อืม
คนทำยังน้อยนะที่จะทำออกมาได้เนี่ย
อืม อืม อืมอืม
มันเลยเป็นการแข่งขันของการทำกันอยู่บางคนคิดได้ทำไม่ได้บางคนคิดได้ทำได้ก็ออกมา
อืม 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 แล้วแบบนี้เขามีการประกวดกันไหมครับพี่
มีครับตอนนี้ที่มิกไปดูเลย
โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่บนห้างมิกนะ แล้วก็อ่าอยู่ที่ในหน้างานละเนี่ย
ใช่
งาน Thailand International นะ งานนี้ คือเราไม่เคยมาตกทุกที่เราจะมันจะจัดอยู่ข้างล่างนะ ที่เรามาครั้งที่แล้วเป็น
อืมใช่แต่ว่าครั้งนี้จัดอยู่ที่นี่ไม่ไม่แน่ใจว่าที่นี่อันนี้คือของสมาคมปลากัดครั้งแรกที่จัดที่นี่เปล่าเออ
ใช่ไหม สมาคมสมาคมประกาศ
น่าจะเป็นครั้งแรกของสมาคมปลากัด
อ่าเดี๋ยวเราพาเดินดูว่าวันนี้มีปลาแบบ อะไรบ้างอะไรเงี้ย เห็นว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เป็นสอง
ห้าสิบหกประเภท
ห้าสิบหก
ปลากัดสวยงามรวมปลากัดป่าห้าสิบหกประเภท
สองพันกว่าตัวมั้ง เห็นเขาว่านะ
เหรอ ลองไปดูว่ามีอะไรบ้างวะ
เพราะว่าเห็นว่าเดี๋ยวลองเดินดูแต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราพาไปดูโหอยากให้ดูถ้วยนะถ้วยสวยมากเลย
เออแต่ถ้วยสวยมากเลย
แม่งเป็น แม่งเป็นเสน่ห์แบบของงานประกวดปลานะเดี๋ยวลองไปดูเดินดูปลากันแล้วเดี๋ยวพาไปดูถ้วย
โอเค ในเรื่องที่ปลากัดยักษ์เลย
นะ อันนี้อันนี้อันนี้ปลากัดยักษ์อันนี้ปลากัดยักษ์
ที่ไหนดูอันนี้
คือว่า มันก็ค่อยๆเฮ้ยปลากัดยักษ์รอบนี้แม่งสวย
อืม
ว่าทรงมันเหมือนมันเก็บทรงแบบดีมาก
เก็บทรงดีขึ้นเพราะว่าถ้าถ้าเป็นย้อนกลับไปแบบสี่ห้าปีก่อนปลากัดยักษ์มันได้เรื่องใหญ่แต่ทรงมันไม่ค่อยแบบทีนี้เท่าปลากัดไซส์เล็ก
อ่า ใช่เออตอนนี้มันเหมือนแบบ
พัฒนาโครงสร้างให้ดีขึ้น
ทรงมันดีอ่ะเออ ทรงมันดี
สีสันก็ไม่ต้องพูดถึงก็เหมือนปลากัดปกติละอืมสวยละ
เออมันเริ่มแบบมีเอา copper เข้ามาตีด้วยแล้วนะ
อืม
เนี่ย เออไอพวกแบบพวกปลาแบบพวกกาแล็กซี่พวกอะไรพวกนี้มันเริ่มมันก็เอาพัฒนาขึ้นมาเป็นปลากัดยักษ์ต่อ
ยักษ์กาแล็กซี่ก็มีแล้วนะ อืม อืมไม่ว่า
ไอ้เชี่ยกูชอบตัวนี้ ไอ้หยาไอ้ที่สวยว่ะ เนี่ยมันสู้เลยนะมันยืนน้ำดีนะปลาพวกนี้
อืมอืมอ่าอ่าเป็นเป็นคะแนนเหมือนกันเนอะไอ้พวกการยืนน้ำการว่ายอะไรเนี้ย
เออ ไอ้เชี่ยตัวนี้สวย
เนี่ยเสน่ห์ของมันคือตอนกลางครีบ อ่านี่ก็สวย
เฮ้ยพี่ดำ เนี่ย double tail
อืม
หางมันเป็นหัวใจแล้วก็กระโดงชายน้ำมันก็จะแบบรับ <coughs> รับกันหมด
อืม
<coughs>
อันนี้เป็นกลุ่ม double tail
เฮ้ยที่ สวยว่ะสวยว่ะ สวยนะ
มึงชอบไหน
สีดำดิ
สีดำสไตล์นี้เขาครับสีดำสีดำ
สีดำดิวะ ไอ้พวกนี้คืออะไรเขาเรียกอะไรไม่เรียกไม่ถูกอันนี้มันเหมือนแบบเขาเรียกเหมือนพวกแบบหางเดี่ยวนะเขาเรียกจะเป็นหางเดี่ยวละ
อืม
หางเดี่ยวแฟนซีอะไรอย่างงี้ไหม
อืมแฟนซีหางเดี่ยวอ่ะ
อ่า ไอ้หยาไอ้เหี้ยเหมือนนีโม่อะ
เอออันนี้เหมือนนีโมอ่านี่
อันนี้เขาเรียกนีโม่
เออวงการปลากัดเล่นนีโม
ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าแวนด้ามั้ง แต่ว่ามันก็จะ
อืม
มันก็จะมีแวนด้าที่ว่าเอ่อ เป็นแบบ copper มั้งใช่ไหม
อืมอืมอันนี้ก็เคลือบเหมือนกัน
เอ่อมีเกล็ดกับแบบว่า
อืม
ไม่ได้เงานะตัวนี้จะไม่เงาแต่ว่าดูเห็นแล้วก็จะเห็นเห็นว่ามันมีสีแดงเปื้อนที่รอบๆเครื่องของมันอย่างเงี้ยเออเหมือนกล้วยไม้มั้งเออเขาเรียกแวนด้า
อืม อืม ก็จะเรียกว่าแพนด้า อืม อืม
ถ้ากูจำไม่ผิดนะแต่ว่า ตอนนี้เราก็ต้องแบบพยายามจะไม่ค่อยไม่อยากเปิดมันสักเท่าไหร่เพราะว่าปลามันอยู่ในช่วงของแบบว่าเขากำลังตัดสินประกวดอยู่พอเราเปิด
อืม อืม
เพื่อที่จะดูมันมากๆเงี้ยพอถึงเวลาจริงเงี้ยมัน
อืม ที่กรรมการตัดสินเนี่ย
มันเหนื่อยอ่ะ
อืม
ปลามันเหนื่อยแล้วมันก็จะแบบเขาก็จะกำชับนิดนึงว่าแบบไม่อยากให้เราเปิดอะไรเงี้ย
อืมโดยเฉพาะการถ่ายรูปที่ใช้แฟลชนี่ก็คือเป็นข้อห้ามเลยของทุกเวทีการประกวด
เออไม่ได้เพราะว่า นี่ปลาสวยเยอะมากเนี่ยตัวนี้แม่งแปลก
อืมก็แปลกจริง
แต่พวกปลาแปลกๆอย่างนี้บางทีเขาจะไม่ค่อยได้นะแต่มันแบบมันสวยนะมันสวยเรา
อืม ในในแง่ของการประกวดอาจจะไม่ work แต่ในแง่ของการซื้อขายเนี่ยอาจจะ
เออ
work
เออราคามันก็
เอออาจจะ work
ขายก็ได้อยู่อะ
อย่างนี้ลามไหมมีโอกาสลามไหมเป็นไปได้หรือว่าไม่เหลือ
ฮะ เท่าที่กูเคยเลี้ยงอะ แม่งแบบกูเคย อย่างนี้เลยนี่เลยเนี่ยแม่งเหมือนปลาที่กูแบบเคยเลี้ยง
เฮ้ย ไอ้นี่แม่งหน้าตาตลก
เออสีแม่งอย่างนี้เลย
ตาตาปนตาปนโปนมาเบิ้ล
marble เขาเรียก เออเขาเรียก marble
อ๋อนี่ก็กำลังเหมือนกับ
นี่นี่นี่คือบรรยากาศตอนที่กรรมการเขากำลังแบบว่าคัดปลาขึ้นไปประกวด
คัดคัดคัดอยู่คัดอยู่ อืม
ดูค่อนข้างเขาจะดูกันละเอียดมากพวกนี้
เขาจะมีไม้คอยไล่ไล่จี้ปลาดู
พวกพวกตระกูลดราก้อนก็จะเนี่ยเครื่องเอ่อตัวตัวเขาก็จะเคลือบขาวนะแล้วเครื่องก็จะแตกต่างกันไปมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ทำไม
marble
marble เรียก marble
ไม่ตีเป็น dragon
เออนั่นน่ะดิแม่งเรียกไงวะเออ
นะเอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแบบสงสัยมานานเหมือนกันเลย
เออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอพี่เอกนครปฐมเดี๋ยวเราจะถามให้
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการจำแนกปลาเข้าประกวดอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นสีเดี่ยว
ต้องไปผ่านคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติต้องไปผ่าน กระทรวงวัฒนธรรมต้องไปผ่านกระทรวงพาณิชย์ต้องไปผ่านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะก็คือความพยายาม ที่มุ่งมั่นนะเนาะแล้วก็อยากอยากทำให้ตัวนี้สำเร็จขึ้นมาเพราะสมาคมนอกเหนือจากนั้นน่ะในช่วงที่ชุดแรกเนี่ยเขาก็มีแนวคิดว่าเอ้ยเราต้องทำมาตรฐานประกวดปลากัดให้เป็นของเราบ้าง
อืม ครับ
ต่างชาติเขามี ไอ บี ซี เราก็น่าจะมีของเราอะนะนี่คือสิ่งซึ่งสมาคมทำ
อืม
เราปูพื้นฐานนะทุกอย่างตลอดเส้นทางอะให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเราทำมานานกับคนอื่นเขา
อืม
ก็เหลืออยู่ความขยันของเราเอง
อืม
กับการที่ เราอะต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ขยันใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ย
อืม อืม
สำเร็จแล้วก็เกิดขึ้นได้
ครับ
เเฮ้ยนี่มีปลากัดป่าด้วยนะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ตรงนี้เป็นโซนของปลากัดป่านะของปลากัดป่ามันก็จะ
อ๋ออันนี้
ดูมืดๆหน่อยเพราะว่า
อืม
เพราะว่าถ้ามีแสงเยอะอย่างเงี้ยปลามันจะแบบเหมือนมันไม่ใช่
มันจะเครียด
เออมันเครียดอ่ะมันสว่างอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าคือที่เห็นมันดูมันไม่ได้แบบว่าเหมือนแยกกันคนละไอ้นี่นะ
อืม อืม อืม
คือมันต้องมันต้องอยู่อย่างนี้จริงๆแล้วก็
อืม
จะเห็นว่าเขาจะขึงไอ้ตัวพลาสติกอ่ะปิดไว้ตลอดกันมันกระโดดเพราะว่าไอ้พวกปลากัดป่าพวกนี้มันจะกระโดดเออ
อืมคุมไว้ อืม มันกระโดดได้อืม
แล้วก็ อันนี้ก็จะซีเรียสขึ้นไปอีกเพราะว่าจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้นะเมื่อกี้แบบจะมาลองเปิดนี่โดนห้ามเลยนะ
อืม อืม
บอกว่าเพราะว่าปลามันยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินอ่ะเดี๋ยวเปิดมาเปิดมาปลาเหนื่อยเขาไม่กลางอะไรเงี้ย
ตัดสินอืม อืมอืม
คือสำหรับสายปลากัดป่าเนี่ยแม่งก็ต้อง
เน้นเป็นพิเศษ
แล้วก็เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบพวกการประกวดปลาป่าการประกวดปลาป่าแม่งจะแบบว่า แม่งจะมีแบบคนแม่งลุ้นกันเยอะอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบปลามันจะแบบปลากัดไทยแม่งจะหายไปจากแบบคนไทยแม่งจะไม่เอาแล้วหรืออะไรนะไอ้เหี้ยไม่หายดูแก๊งเลย
อืม ไม่หายไม่หาย
ใต้อีสานนะ
ดูไงไว้จำไม่ได้แล้ว
หางมันจะเป็นลายลาย
หางใบโพธิ์เหรอ อ๋อหางเหรอ
หางมันจะเป็นเส้นลายลายอ่ะ
อ่า
อยากเห็นอยากเห็นนี่อะไร อยากเห็นมันพอง
ความสง่างาม
อืมไอ้เชี่ย
เห็นปะ
ไอ้เชี่ย
แปลงร่างอะอารมณ์เหมือนแปลงร่าง
โคตรสวย อันนี้ป่าอีสานนะกีตาร์กีตาร์เขาเรียกกีตาร์ป่าภาคอีสานหางลายกีตาร์
อืมอืม อืม
ดูที่เต็ม มันยังพัฒนาไปได้เยอะนะปลากัดป่าอะไรเงี้ยแบบพี่พี่เชษฐ์แกบอกไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ตายหรอกไม่ต้องกังวลเลยไปได้อีกเยอะ
อืม หมายถึงว่าพัฒนาสีสันรูปอะไรไป
เออแกสายแบบ breeder ต้องขอบคุณพี่เชษฐ์บีเบต้าไว้เลยนะ
อืมอืมก็คือว่าเหมือนกับว่าประกาศพวกนี้มันว่ามันจะทำเป็นแฟนซีได้ป่าวะแต่เป็นทรงประกาศป่า
แกก็บอกว่าไอ้เหี้ยแกก็บอกว่าเออ บอกว่าแม่งเป็นไปได้
อืม
แม่งเป็นไปได้ถ้าแบบสมมุติว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบ เหมือนที่ปลาแฟนซีมันเป็นอะ
อืมอืม
ปลากัดป่าแม่งเป็นได้มันก็มันก็มีความเป็นไปได้เว้ยแต่มันอยู่ที่ว่าแบบ
อืม
เออพัฒนายังไหมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่า
อืม
breeder เขาจะเอามันไป
เอาหรือเปล่า
จะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองมันอาจจะเคยมีคนลองทำอะแต่มันไม่ได้นึกออกว่า
อืม อืม อืมอืม
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้มันก็ต้องไปหา way อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นก็คือปลาป่ามันก็ยังต้องเป็นปลาป่าเว้ย
หาทางเรื่อยๆ อืม
มันก็ยังต้องคงลักษณะของปลาป่าเอาไว้นึกออกป่ะ
อืม อืม
มันจะไม่เหมือนกับพวกแฟนซีพวกนั้นอะไรเงี้ยเออมันก็มีจุดตรงนี้ที่ว่ามันจะต้องแบบคุมไว้อยู่ตอนนี้มันก็พัฒนาไปสุดแค่พวกแบบเอเลี่ยนหรือไงไม่รู้เออปลากัดเอเลี่ยนอ่ะเออ
อืม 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 อืม
พวกปลากัดป่าพัฒนาปลากัด
อืม
ลายไทยอะไรเงี้ยเออมันคืออันเดียวกัน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูไปดูถ้วยรางวัลกันนะที่เมื่อกี้ตอนแรกได้เกริ่นเอาไว้นะ
ฮะ
ควิกควิกควิกมามานี่นี่นี่
อ่า
คนนี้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 ใครใครชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
นี่ครับ
ชื่อยศครับชื่อยศ
พี่ยศ
พี่ยศ
อืม
นะครับ
พี่ยศนะฮะยศธรนะครับ
สวยงามมากครับพี่
ตาม
อ๋อ
คือ
Facebook ก็ได้ Facebook ยศธร
งานงานชิ้นเนี้ยมันได้ไอเดียมาจากคือตอนแรกเนี่ย ปลากัดที่สวยงามเนี่ยมันเหมือนมันพุ่งขึ้นมาใช่ไหม
อืม
พุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำอันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
เป็นเหมือนแบบวอร์ด
อันนี้คือไอเดียเลย
เออมันเหมือนแบบมันพุ่งขึ้นมาใช่คือปลาที่มันทั่วทั่วไปมันก็อยู่ข้างล่างไงแต่ปลาที่เด่นมันจะพุ่งขึ้นมาเป็น
อ๋อมีวอร์ดปลาด้วย อืม
best in show
อืม อืม
น่าจะเป็นถ้วยที่แบบ รายละเอียดเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่เราแบบไปดูงานปลามา
ถ้วยปลากัด
เอางี้ดีกว่าพี่ถามเรางี้ดีกว่าตั้งแต่เราเห็นถ้วยถ้วยงานปลาได้มานะ
อะไรพวกนี้
ถ้วยใบนี้ใช้คำว่าสวยที่สุดในโลกได้ไหม
เออผมก็ไม่เคยเห็นถ้วยเบสที่ไหนสวยเท่านี้นะคือผมไม่เคยเห็นทุกถ้วยบนโลกหรอก
นะ พี่ถามสั้นๆง่ายๆนะถ้วยคำนี้ใช้คำว่า สวยที่สุดในโลกได้ไหม
ได้พี่แต่ผมอยากใช้คำว่ามันงดงาม
ก็ได้ไงก็ก็ได้อย่างนี้
<laughs>
ถามเราไม่พอนะขออนุญาตนะครับ ถาม เอฟ ซี ช่อง We Love หน่อยนะครับว่า ถ้วยใบนี้ครับสวยที่สุดในโลกไหมขออนุญาตคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อืม
โอ้
นะคอมเมนต์หน่อยนะฮะเดี๋ยว
โห
เออ
พี่จะตามไป
ฝาก
ลองคอมเมน
อ่านนะ
ด้วยนะ
ต์มา
คอมเมนต์นะตามไปอ่านนะว่าถ้วยใบนี้ใช้คำว่างดงามที่สุดในโลกได้ไหมสวยที่สุดในโลกได้ไหมนะครับเนี่ยคอมืเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวพี่จะตามไปอ่าน
ฝาก อืม อ ม ตอนนี้เราได้เราได้คนที่เป็นเจ้าของถ้วยอย่างพี่
อืม
ยังครับก็เดี๋ยวรอลุ้น best เนี่ยเราให้ทางรายการรอลุ้นก่อนนะ
อืม
เอฟ ซี ของช่องนะฮะต้องรอลุ้นก่อนเดี๋ยวรอลุ้น best ว่าใครจะได้ best ถ้วยใบนี้นะครับนี่
อืมมีกี่ถ้วยครับพี่
มีสี่ใบ best มีสี่ใบในการประกวดครั้งนี้เรามี
อืม
best สี่ใบก็คือเคส best ของปลากัดครีบสั้น best ปลากัดครีบยาวในส่วนของสวยงาม
อืม
แล้วมี best ของปลากัดป่าดั้งเดิมกับ best ปลากัดป่าพัฒนาแล้วพี่จะบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของปลากัด
อืม อืม
อืม
อยากดูปลากัดสวยไปดูที่ไหนเมืองไทย
ใช่
อืม
ไปดูที่ไหนไม่มีครับปลาคาร์ฟไปญี่ปุ่นสวยสุดเรายอมรับ
อืม อ่า อ่า
อ่า
ถูกไหมฮะปลาทองมาเมืองไทยปลากัดมาเมืองไทย
อืม อ
อืม
สวยสุดแล้วส่งออกเยอะที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแล้วครับ
ืม อ
อืม
คนไทยืเก่งคนไทยเก่งนะฮะ
ม อืม
แล้วก็อยากดูถ้วยถ้วยสวยที่สุดไปดูที่ไหน
ก็
ในงานในงาน
ดูที่ดูที่งานนี้เลย
The International ประกาศ Contest
ใช่ไหมฮะนี่ถ้าอยากดูนะนี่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 ฮะต้องงานนี้นะฮะนี่ของสมาคมปลากัดนะครับนี่นี่
เออ อ๋อเออ อืมงานนี้ผมถามงานนี้มีปลากี่ตัวพี่เข้าประกวด
ปลาเนี่ยนะฮะ ปลากัดสวยงามเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ตัวนะครับส่วนปลากัดป่าเนี่ยหกร้อยห้าสิบเก้าตัว
อืม
ถือว่าเยอะไหมพี่
เกือบสองพันนะ
เยอะในฤดูนี้
เยอะในฤดูนี้
เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนอ่ะ
ร้อน
อืมอืม
ปลาเนี่ยมันจะเยอะฤดูฝน
อ๋อ
อืม
ถือว่าถือว่าถือว่าไม่ถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าไม่
ถือว่าเยอะ
ใช่ครับ
ธรรมดา
ก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตพาทุกคนไปชมบรรยากาศของการตัดสินเบสเนาะ
อ่า
โอ้
อย่างที่พี่เอกบอกว่า best เนี่ยมันมีสองแบบก็คือ best ครีบสั้นกับครีบยาวใช่ไหมครับนี่นี่คือปลาที่รอชิงอยู่
อืม อืม
อืม
ครีบสั้นจะชิงกับครีบสั้นเพื่อได้หนึ่งเดียวของครีบสั้นแล้วได้
อืม
Best in Show ในงานด้วยที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะ
อ๋อ
ครีบยาวเนี่ยเดี๋ยวก็จะชิงกับปลากัดครีบยาว
อ่า คลิปยาวเหมือนกัน
อืม
เพื่อต้องการหนึ่งตัวเท่านั้น
เท่านั้น
นี่คือเสน่ห์นะครับตอนนี้ น่าจะเหลือประมาณหกรุ่น
อืม
โอ้โห
ก็จะเกิด
พี่พี่เอกผมมีคำถามเมื่อกี้ผมเห็นอ่าอย่างตัว
ครับ
marble ตัวเนี้ย ผมอยากรู้มากเลย
สี pattern ก็คือลำตัวนี้เป็นสีเดียวนะฮะแล้วก็มีเครื่องที่หางเนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสี
อ่าอ่า
ตัดกันนะครับเป็นกลุ่ม pattern นะครับมันจะไม่ใช่กลุ่ม
อ๋อ
ของ blue rim blue rim มันขอบมันจะบางกว่านี้
อ่า อ๋อ
สังเกตไหม สีของครีบของชายน้ำล่างบนใช่ไหมฮะของหางเนี่ยสี
อ่า
อืม
เดียวกันทั้งแขนทั้งผืนเลย
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้คือเป็นรุ่นของ pattern นะครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ pattern เนี่ยมันจะประกอบด้วยเป็น dragon นะกับเป็นตัวที่เป็น
อ่า
เอ่อ butterfly อย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อเคลียร์เคลียร์นะเห็นว่าเคลียร์นะ
เคลียร์เคลียร์
ทึ่งกับ breeder ไทยมากเลย breeder ไทย
นะ
ทำได้ยังไง
เก่งจริง
ผมอ่ะไม่ได้เดินมาดูนะใครใครให้ผมดูรู้ไหมคุณอีวาน
อ๋อ
อ๋อที่สิงคโปร์
กรรมการสิงคโปร์
อ๋อ
ก็ให้โยเนี่ยให้ดูตัวนี้
เขาบอกตัวนี้นี่ไม่ธรรมดา
อ่า พี เค อ่า พี เค ไทแฟกโอ้โอ้ใช่
อืม
พี เค ด้วยพี่ไม่ได้ดูไง
ครับพี่
เพราะเป็นคุณอีวานเป็นคนแนะนำพี่นะเนี่ยคนสิงคโปร์แนะนำเนี่ยเป็นไทแฟกนะอ่า
อืม อ๋อจนเราแบบมาเห็นเลยแล้วแบบ
เนี่ยคือกรรมการช่างสังเกตมาก
ครับครับแล้วอีวานก็ยังบอกว่าเอ่อ Thai flag เนี่ยปัญหาของ Thai flag เนี่ยคือว่าสีขาวเนี่ยมันมันบางมันน้อยแต่ตัวนี้สีขาวเยอะมากเลยนะเด่นมากเลยนะอะไรเงี้ยแล้วตัดสีแดงอย่างชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม อืมพื้นที่ขาว
อ๋อตัวนี้สวยมากเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้อ้าวพี่เอกบอกสวยแล้วทำไมถึงไม่ไม่ได้รางวัลล่ะไม่ติดรางวัลล่ะอันนี้กรรมการเขาดูโครงสร้าง
อืมอืม อ่า อ๋อ
อืมถึงบอกโครงสร้างสำคัญมาก
บางครั้งสวยแต่ว่าโครงสร้างบางจุดตำหนิบางตัวเนี่ยบางบางบางตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่ไม่ตรงตามเกณฑ์ก็ได้กรรมการก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อื
อืม
ม
อ่าแต่ว่า ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรตัวนี้ได้หัวใจพี่เอกไปแล้วกัน
อ่
เออแต่ได้หัวใจจริง
อ่านะนะนะโอเคนะเออ
าโอเคโอเค
ๆต้อง
อ่ะก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับงาน International ประกาศ Contest นะวันนี้พามาดู
สองพันยี่สิบสาม
ฝากทุกคนแบบติดตามแล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงนะ คุณเข้ามาได้เลย
ใช่ตามที่ดรน้อยบอก
เออคุณเข้ามาได้เลยเขาปูทางไว้ให้กันแบบพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเลี้ยงปลากัดกันได้เลยสำหรับอยากแนะนำอะไรอยากให้เราไป
ดูกัน
อยากพูดเรื่องปลาอะไรอีกอะไรก็บอกกันมาได้เลยทั้งช่องทางใน
ที่ไหน
YouTube ก็ดีแล้วก็ TikTok นะฝากทุกคนแบบกดติดตามกดไลค์กด
TikTok
Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันเดี๋ยวพาไปดูพวกปลาอะไรอีกเยอะเลย ลากันไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ครับ We Love Fish ครับผม
ครับผมเจอกันครับ
บ๊ายบาย นี่กูเคยมีกูเพาะกูขายต่างชาติได้ด้วย
มาเบิ้ลอะไร
เออเคยส่งไป ต่างชาติอยู่
อ่า
แต่แม่งไม่พองก็เลยเขาเลยตีกลับมาไอ้สัสโคตรเศร้า
<laughs> รันทดจัง
โคตรเศร้า เลิกเลย
<laughs>
เลิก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 เล่นเลย